ปูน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 เรามาก่อกันเป็นขบวน ปูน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 เล่นปูนเต้นปูนปูนร้องปูนวาดปูนปูนสนุกด้วยกันในขบวนการฟันน้ำนมปูนปูน
สวัสดีครับท่านผู้ชม กระต่ายว่องไว กระต่ายที่น่ารักที่สุด จะพาทุกท่านไปเที่ยวดินแดน สีทอง เราจะเข้าไปในดินแดนสีทองได้ เราต้องท่องคาถา ปิงปีดิง ปิงปีดิง ปิงปีดิงปิง ปิงปีดิง ปิงปีดิง ปิงปีดิงปุ้ง ปิงปีดิง ปิงปีดิง ปิงปีดิงปัง ปิงปีดิงปัง ปิงปีดิปุ้ง ปิงปีดิปิง ทอง อาฮ่า ยินดีต้อนรับสู่ดินแดนสีทอง มีใครนะ อยู่ดินแดนสีทอง เด็กๆเห็นไหมใครที่ตัวท้องทอง ปิงปีดิงปัง ปิงปีดิปุ้ง ปิงปีดิปิง ดวงเต่าทอง มีใครนะ อยู่ดินแดนสีทอง เด็กๆเห็นไหมใครที่ตัวท้องทอง ปิงปีดิงปัง ปิงปีดิปุ้ง ปิงปีดิปิง ปลาตะพัด มีใครนะ อยู่ดินแดนสีทอง เด็กๆเห็นไหมใครที่ตัวท้องทอง ปิงปีดิงปัง ปิงปีดิปุ้ง ปิงปีดิปิง ปลาเวียนทอง สีทองสดใส มองแล้วชื่นใจ เด็กๆเห็นไหม สีทองรอบตัว สีทอง
金色
金色 금색
สีทอง
Gold.
金色
金色 금색
สีทอง
Gold.
金色
金色 금색 Gold.
หนึ่ง
สองสามสีทอง
一二三金色
1, 2, 3金色 하나, 둘, 셋, 금색.
1, 2, 3, gold.
หนึ่ง
สองสามสีทอง
一二三金色
1, 2, 3金色 하나, 둘, 셋, 금색.
1, 2, 3, gold.
หนึ่ง
สองสามสีทอง
一二三金色
1, 2, 3金色 하나, 둘, 셋, 금색.
1, 2, 3, gold.
สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม สีนี้มีอะไรนะ ผมพี่มีเป็นผู้ดำเนินเกม และผู้เล่นของเราในวันนี้คือ คุณวินเนอร์โอ้โหเชิญทางนี้เลยครับ สวัสดีครับคุณวินเนอร์ เป็นไงบ้างครับ
สวัสดี
วันนี้พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เยี่ยมมากเลย ถ้าอย่างนั้นสีของเราในวันนี้คือ ปิงประดิบปัง ปิงประดิบปุง ปิงประดิบปิง สีทอง เชิญคุณวินเนอร์ หมุนวงล้อเพื่อเลือกเพื่อนเล่นเกมได้เลยครับ โอเค และเพื่อนเล่นเกมของเราในวันนี้คือ คุณว่องไว
ว่องไวมาแล้วครับว่องไวมาแล
มาด้วยความมั่นใจสุดๆ
้ว
สวัสดีครับคุณว่องไว
สวัสดีครับพี่หมีสวัสดีครับคุณวินเนอร์ high five กันเย
โอเค้ ว่องไวเป็นไงครับ พร้อมขนาดไหนครับวันนี้
วันนี้ว่องไวพร้อมมากเลยครับพี่หมีไม่เชื่อลองดูหมัดของกระต่ายนะครับเอาจ้ะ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 
โอ้โห นี่มันพร้อมสุดๆเลยนี่ครับ
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นเราไปเลือกหมวดที่จะเล่นเกมกันเลยดีกว่า คุณวินเนอร์ หมุนวงล้อเลือกหมวดได้เลยครับ
อยากรู้จังว่าจะได้หมวดอะไรนะ ฮะ
โอ้โห และหมวดที่เราจะเล่นกันในวันนี้คือหมวดสิ่งของ ได้เวลาเริ่มเกมแล้
เย้
ว เกมของเราจะเริ่มจากฝั่งของคุณว่องไวนะครับแล้วก็ต้องพูดสลับกับคุณวินเนอร์โดยคำที่พูดเนี่ยจะต้องอยู่ในหมวดสิ่งของสีอะไรครับ
ครับ สี
ทอง
สีทองนะครับ
ใช่ครับ
โอเคแล้วถ้าเกิดว่าใครคิดไม่ทันจริงๆเนี่ยก็มีโอกาสในการใช้ตัวช่วยได้คนละหนึ่งครั้งโดยที่พูดคำว่า ช่วยด้วยก็จะมีคำใบ้ออกมาช่วยเรานะครับเอาล่ะเรามาเริ่มจากคุณว่องไวกันก่อนนะครับ
ช่วยด้วย ครับ
เตรียมตัว3 2 1เริ่มได้
ทองคำแท่งครับ
ทองคำแท่งสีทองแน่นอนถูกต้องครับ
ระฆังครับ
ระฆังก็สีทองถูกต้องครับ
กระดิ่งที่เสียงดังกริ๊งกริ๊งกริ๊งครับ
กระดิ่งถูกต้อง
พระพุทธรูป
พระพุทธรูปสีทองถูกต้องครับ
พระพุทธรูปก็ต้องเป็นเจดีย์ครับเจดีย์
เจดีย์อยู่ในวัดนะครับสีทองถูกต้อง
พาน
พานทองมีแน่นอนครับถูกต้อง
เอออะไรดีนะสีทองทองสีทองอ๋อสร้อยคอครับ
สร้อยคอทองคำมีแน่นอนนะครับถูกต้อง
ต่างหู
ต่างหูสีทองก็ต้องมีเหมือนกันนะครับถูกต้องครับ
ขอตอบด้วยครับขอตอบว่ากำไลครับกำไล
โอ้กำไลทองคำก็มีครับถูกต้อง
แหวน
แหวนทองก็มีเหมือนกันนะครับถูกต้องครับ
ก็ตอบไปหลายทองแล้วนะเนี่ยอะไรดีนะ
5 4
ช่วยด้วยครับช่วยด้วย
คุณว่องไวขอใช้ตัวช่วย
ฉันเป็นภาชนะสำหรับทำอาหาร มีสองหูไว้จับ ก้นกลมแบนเล็กน้อย คนชอบใช้ฉันทำขนมไทย เช่นทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง ฉันคืออะไร
อ๋อกระทะทองเหลืองครับ
กระทะทองเหลืองได้ครับผม
ชีอะคริลิกสีทอง
โอ้โห ตอบกันง่ายๆอย่างนี้แต่มันก็เป็นสิ่งของจริงๆนะครับสีอะคริลิกสีทองถูกต้องครับ
เออขันได้ไหมครับขัน
ขันสีทองก็มีครับเคยเห็นอยู่นะครับถูกต้องคุณวินเนอร์ครับไปต่อครับ
ชี พระ
อะไรนะครับ
พระ
พระพุทธรูปตอบไปแล้วครับ5 4
ชิง
ชิงสีทองครับถูกต้อง
โอ้ถ้าคุณวินเนอร์ตอบชิงงั้นว่องไวขอตอบชาร์ปเลยครับ
โหใหญ่กว่าชิงนะครับได้ครับผมสีทอง กลับมาที่คุณวินเนอร์ครับ มีอะไรอีกไหมครับที่เป็นสีทอง คิดนานแล้วครับต้องนับแล้วนะครับ5 4
ไปด้วย
ช่วยด้วยคุณวินเนอร์ขอใช้ตัวช่วยครับ
ฉันเป็นเหรียญชนิดหนึ่ง เป็นเงินในสกุลบาทไทย มีค่ามากกว่า1 บาท มีค่าน้อยกว่า10 บาท ฉันคืออะไร
เหรียญ2 บาท
โอ้เหรียญ2 บาทแบบสีทองมีอยู่ครับถูกต้องกลับมาที่คุณว่องไวอีกครั้ง
งั้นว่องไวขอตอบเป็นเหรียญ10 บาทเลยครับ
โอ้โหเหรียญ10 บาทก็มีสีทองอยู่ตรงกลางนะครับกลับมาที่คุณวินเนอร์เริ่มยากแล้วล่ะครับตอบได้ไหม
ทองคำเปลว
ทองคำเปลวใช้ได้ครับถูกต้อง
โอ้ยทองคำเปลวเข้ามาว่องไวจะตอบอะไรดีเนี่ยทำไมคิดเก่งอย่างนี้เนี่ยคุณวินเนอร์
5 4
ช่วยคิดหน่อยครับอะไรดีเนี่ยสีทอง
3 2
เฮ้ยอะไรดีเนี่ยสีทอง
1 ออกไหมครับ หมดเวลาแล้วครับโอ้โห
คิดออก
น่าเสียดายจริงๆไม่เป็นไรนะครับคุณว่องไว
ไม่เป็นไรเลยครับพี่หมี
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผู้ชนะของเราในวันนี้คือคุณวินเนอร์ยินดีด้วยนะครับ
เย้
เอาละครับและนี่ก็คือความสนุกสนานของเกมสีนี้มีอะไรนะในวันนี้ที่เราเล่นกันในหมวดสิ่งของสีทองนะครับมีเยอะมากเลยแต่ถ้าเกิดใครอยากจะลองเล่นกันเองสามารถกำหนดหมวดคำกำหนดสีกันได้ตามใจชอบเลยนะครับและวันนี้พวกเรา ปิงประดิ
ปิงปะดิงปัง
ปังปิงประดิปุงปิงประดิปิง
ปิงปะดิง ปะดิง
นั่งฝึงแต่ กับฟ้าแฝดราคาควาย
ถือกระเป๋าจะไปช้อปปิ้งเหรอ
ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
พกเงินมาเยอะไหมยินดี
มีเหรียญเยอะเลย
โอ้โหเหรียญทองเยอะจริงๆมีกี่เหรียญน่ะยินดี
1 2 2 3 4 5 6 7 8 9 10
10 เหรียญเก็บใส่กระเป๋าระวังเหรียญหายนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
อ้าวทำไมเหลือ9 เหรียญ เหรียญโดนพยูนเขมือบไปซะแล้ว ที่แท้ก็เป็นเหรียญช็อกโกแลตนี่เอง
สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลามาสนุกกับพี่เอม และ ปิงไปดิปัง ปิงไปดิปุ้ง ปิงไปดิปิง สีทอง พี่เอมอยากถามเด็กๆค่ะว่า ถ้าพูดถึงสีทอง เด็กๆนึกถึงอะไร สีทองก็ต้องนึกถึงทองคำเป็นอันดับแรกเลย ฉันเป็นมหาเศรษฐีแล้ว นึกถึงวัดค่ะ วัดในศาสนาพุทธจะมีสีทองเต็มไปหมดเลย พระพุทธรูป เจดีย์ โบสถ์ ผนัง กำแพง สีทองอร่ามเลย นึกถึงชัยชนะ เวลามีการแข่งขัน ผู้ชนะจะได้รางวัล เป็นถ้วย เป็นโล่ หรือไม่ก็เป็นเหรียญสีทอง เวลามองสีทองจะให้ความรู้สึกสว่างไสว คล้ายๆกับสีเหลืองค่ะ แต่สำหรับพี่เอม พี่เอมจะคิดว่าสีทองเนี่ยจะเหมือนมีพลังค่ะ เหมือนเวลาซูเปอร์ฮีโร่ปล่อยพลัง ยะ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 เป็นพลังพิเศษค่ะ มาค่ะเด็กๆ มาเล่นกับสีทองกัน ถ้าเห็นทองคำเราจะยกทองกัน ถ้าเห็นวัดเราจะไหว้สวยงาม ถ้าเห็นถ้วยรางวัลเราจะดีใจชัยโย ทอง วัด ถ้วย ทอง วัด ถ้วย ทอง วัด ถ้วย สนุกไหมคะเด็กๆ พี่เอ็มสนุกมากๆเลยค่ะ สีทองเป็นสีที่แสนสวยงาม เด็กๆเห็นสีทองที่ไหน บอกพี่เอ็มด้วยนะ
ได้เวลาของเม่นแหลมคมกับคุณไฟฉาย คุณไฟฉายจะส่องแสงให้เห็นสี ไม่มีแสงก็ไม่มีสี บื้อ มืดตื้อตื้อคุณไฟฉายต้องช่วยแหลมคมแล้วนะ มาดูดูดูว่านี่คือใคร คืออะไร คือที่ไหน ดูดูดู ใครนะ ดูดูดู อะไรนะดูดูดู ที่ไหนนะ ดูดูดู ดูไม่ออกอ่ะคุณไฟฉาย ขอเพิ่มความแรงให้สว่างล้าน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 เปอร์เซ็นต์เลย แซกโซโฟน เราเห็นสีแซกโซโฟนก็เพราะว่าเรามีแสงไม่มีแสงก็ไม่มีสี ขอบคุณคุณไฟฉายและขอบคุณคุณพระอาทิตย์ที่ส่องแสงให้โลกใบนี้
ยินดีจ้า
C O L O R C O L O R C O L O R color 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 C O L O R C O L O R C O L O R Color, color, color. I like pink ฉันชอบสีชมพู I like blue ฉันชอบสีฟ้า I like purple ฉันชอบสีม่วง I like yellow ฉันชอบสีเหลือง I like black ฉันชอบสีดำ C O L O R C O L O R C O L O R color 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 C O L O R C O L O R C O L O R color color color. I like white ฉันชอบสีขาว I like brown ฉันชอบสีน้ำตาล I like green ฉันชอบสีเขียว I like orange ฉันชอบสีส้ม I like red ฉันชอบสีแดง Pink ชมพู blue ฟ้า purple ม่วง yellow เหลือง black ดำ white ขาว brown น้ำตาล green เขียว orange ส้ม red แดง C O L O R C O L O R C O L O R color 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 C O L O R C O L O R C O L O R color color color.